เขาตกแบบไหนเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันได้ปลาเขาจะต้องดึงเหรอ ดึง เพื่ออะไรครับเนี่ย เพื่อหยัง
วิรชัยครับ วิรชัย
วิรชัย วิรชัย
ครับ
วิรชัย เจ้าว่าของข่อยเจ้าบ่อยากอายบ่
บ่
ข่อยนี่บ่อยากอายบ่ ข่อยนี่
เจ้าว่าแล้วเจ้าบังเนาะ
เรามาตกปลานี่เราชั่วโมงหนึ่งเราได้กี่ตัว
ห้าหกตัวครับ
ห้าหกตัว ได้จักโล
มันตัวน้อยกะสิ 3-4 โลอยู่ 3 โล
บ่
โอ้ย เบิดมื้อเด้
เบิดมื้อได้ 3-4 โล
ครับ
ไป เอาพาไปตลาด
ไปซื้อเอา
เออ ไปซื้อเอา <laughs> ไปซื้อเอาตัวเนี่ยมันไงเนาะ อันนี้ได้แล้วบ่ปลา
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ตกลงกันใส่เบ็ดหรือหว่านแหนี่ หรือกางดางเอา
โอ้ย มันมีทั้งสองอย่างสามอย่างหมดแล้ว
โอ้ มันเป็นแนวนี้บ่
ครับ
โอ้ เนี่ยบ่ฮู้เนาะ แนวเฮาบ่เคยตกเนาะ แนวเฮาบ่เคยตกเนาะ แต่ไปหาลักอันยามไส้ยามมันเบ็ดเขาเด้ เฮาก็ได้ <laughs> ไปนำข่อยบ่เจ้า
มันก็ยามไส้ถนัดอยู่
บ่ไปหาลักเบ็ดนำเขานะ ไปหาลักเบ็ดเขาไหม เคยลักอยู่บ่สมัยก่อนนะ
โอ้ แต่น้อยบ่ว่าเหลือลัก
โอ้ย เคยไปจับปลา เคยไปจับปลาอยู่ในบั้งอยู่บ่
ปลาในบั้ง
ติดปลาข้อขี้บ่